สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู SK 140 ออกทำงานครับ ขุดดิน10เที่ยวครับ เมื่อวานวิ่งค้างไว้ครับ ไม่เสร็จนะครับ ฝนมันตกก่อนครับ ใครมาจัดสามชาติน่ะไปไหนน่ะ เมื่อวานฝนตกครับ เลยงานไม่จบครับ แล้วก็น้องแมวก็ไปลำปางเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เลยต้องเอา นี่ครับ
เอานะเสีย
ฮะ
อะไรแมคโครขึ้นหกรอบเหรอ
ขุดดิน
อ๋อ <laughs> ไหนแคทล่ะ
มันวิ่งค้างเมื่อวาน10 เที่ยว
แคทไปแล้วนี่
แผดไปแล้ว
แคทเข้ามาไปแล้ว
ครับ
ไหว
ไปเมื่อเช้าเนี่ย
นี่
รถดีอยู่ได้ไม่นาน
เนาะ
รถดีอยู่ได้ไม่งาน คนต้องการเพียบ
<laughs>
ต่อไปว่าจะมาเอาคันนี้อีกนี่
เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ40เท่าไหร่
ฮะ
40เท่าไหร่
ฮะ
เขาว่างั้น <laughs> แต่คันนี้ดีเลยแรง
ฮะ
แรง
แรงเนาะคันนี้เนาะ
เปลี่ยนซีลหัวใจแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
อันนี้ประเทศไหนกันเนี่ย
นี่ไปเทอยู่สายหนึ่งเนี่ย
วิ่งคันเดียว
10เที่ยววิ่ง2คันนั่นแหละ
ไหนไอ้คนขับไอ้
โอ้ ก็ต่างคนต่างขับเลย
ฮิง ไอ้ฮิง
ขึ้นลงเลยก็ไอ้ไก่ออสนี่แหละ
สองคน
ก็ขึ้นลงเลยอ่ะ
<laughs>
รถลงก็ตักเองอ่ะตักใครตักมันเลย
เนี่ย อ๋อเออสนอมอยู่
มาจากไหนเนี่ย
ฮะ
โอเคครับเดี๋ยวจะไปใส่ดินก่อนนะครับ
มาไหมไม่เช้า
ฮะ มา เดี๋ยวไปดูว่าดินมันเปียกแค่ไหน โอ้ย เย็นมากเลยครับ ดูด้ามเกียร์สิครับโอ้โหสูงมากเลย เอา ใส่โดนเกียร์ถอยซะงั้น นี่พี่เกมาดูรถแมคโครครับ สนใจครับสนใจคันนี้ ถอยขึ้นไปเลย
แมคโครไม่มีเตะเหรอ
ไม่มี นี่ครับออกยืดเส้นยืดสายบ้าง จอดนานเดี๋ยวเป็นอัมพฤกษ์ นอกเสียเนาะ
<laughs>
<laughs>
38วันที่ เทเลอร์ใครใส่ไปเข้ามาเอาเอง
เสียโต้ง
เทเลอร์เซโด้งไปเอง
เทเลอร์ทีมงานผมนี่แหละ ประจำใช้บริการประจำ
ไหนนะไปเชียงใหม่แล้วเหรอก็ไป
ลำปาง
ฮะ
ลำปาง
ลำปาง เท่าไหร่ค่าเทเลอร์
25,000โอ้ดินเปียกมากเลยครับ ว้ายดินเปียกแท้
มันจะไปจมไอ้ดินเจ้าของนี่บ่
ฮะ
มันจะไปลื่นในดินเจ้าของนี่แหละมั้ง
ทั้งว่า
มาเห็นกันนี้ก็ชอบใจเลยใช่ไหม อันนี้อย่างน้อยกำไรต้อง100,000อะเนาะ
ฮะ
กำไรต้อง100,000เหรอคันนี้เนาะ
ไหน
นี่แหละ
ขายไม่ได้หรอก
<laughs>
กำไรถึงแสนอ่ะ
นะก็จะไม่ <laughs> 50,000-60,000พอแล้วเนาะ
อีก มันไม่มีดินแห้งเหรอ
เป็นลูกลังโคตรเหนียวเลย
โอเคครับพอแล้ว เดี๋ยวไปเทก่อน จะเข้าได้หรือเปล่าที่เท เดี๋ยวลงไปดูทางก่อน ที่ถอยไปแล้วครับติดเลยครับ ดีนะที่พุ่งออกได้ เป็นยังไง โอ้ ทางมันลื่นมากเลยครับนี่ครับ ต้องเอาหัวเข้ามามั้ง โอ้เอาหัวเข้ามากลับข้างในได้อยู่ครับ เพราะว่านี่มันแห้งหมดแล้ว ต้องเอาหัวเข้ามาแล้วครับพุ่งมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาหัวเข้ามาครับ ต้องพุ่งหน่อยครับ อึ๊บ ถอยไม่ได้ มันเป็นเอง ต้องเข้าเกียร์สองครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์2เลย เกียร์1ไม่ได้เพราะมันลื่นครับ ฝนก็จะมาอีกแล้วครับมืดมาแล้วโอ้ย มันจะเสร็จให้เขาวะนี่ คอยดูครับว่าเกียร์2จะเข้าได้หรือเปล่า น่าจะได้นะครับ โอ้ได้ครับได้ สบายครับสบาย เดี๋ยวกลับรถก่อน ปัญหาที่กลับรถข้างในนี่แหละ นานลื่นแล้วซะแล้ว เดี๋ยวลงไปดูก่อน โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ ถอยได้อยู่นี่ เลื่อนอันนี้นิดหน่อย ขับได้ครับ ลื่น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  โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะยกดำก่อน ยกดำนะครับ ตอนนี้กำลังยกดำอยู่นะครับ นี่ครับ ปล่อยให้มันยกเองเลยครับ โอเคครับ น่าจะหมดแล้ว โอเคหมดแล้ว เดี๋ยวผมขยับรถก่อน นี่เมื่อกี้ลื่นตรงนี้ครับนี่ จัดเองเลยวันนี้ ปิดช็อปตรงนี้นะครับ ปิดแล้วครับ โอเค เข้าเกียร์หนึ่ง เรียบร้อย ไม่ติดครับ เดี๋ยวต้อง ไปบอกอาจารย์ออนให้เอารถไถมาครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องรถดั้มสวยๆจารัตด้วยนะครับผม ฝากกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ